แต่การที่รัฐสภาจะเดินหน้าโหวตนายกรัฐมนตรีในวันไหนก็คงต้องไปลุ้นกับการมีคำพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญออกมาก่อนนะคะที่จะชี้เรื่องคำร้องปมการตีตกญัตติการเสนอชื่อนายพิธาโหวตนายกรอบ2ซ้ำเนี่ยชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งถ้าเกิดว่าศาลไม่รับคำร้องก็เดินหน้าเข้ากระบวนการโหวตต่อได้เลยแนวทางเป็นยังไงติดตามจากคุณยานีไว้ครูรายงานสดจากรัฐสภาค่ะคุณยานีคะ
ค่ะมี2แนวทางนะคะก็คือรับหรือว่าไม่รับคำร้องค่ะหากศาลรับคำร้องก็จะต้องติดตามว่าศาลจะชะลอสั่งให้การหยุดชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งช่วงเที่ยงนี้ก็จะรู้ผลค่ะเนื่องจากศาลพิจารณาเรื่องนี้เป็นวาระแรกค่ะและทันทีที่ผลออกมานะคะประธานรัฐสภาก็เตรียมที่นัดประชุมกับฝ่ายกฎหมายในวันพรุ่งนี้หารือกำหนดวันโหวตนายกรัฐมนตรีค่ะรวมถึงศึกษาข้อบังคับการประชุมนะคะหากนายเศรษฐาทวีสินนั้นจะมาแสดงวิสัยทัศน์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ เช้านี้ค่ะตั้งแต่เวลา 9:30 น.ที่ผ่านมาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ประชุมประจำสัปดาห์ค่ะหนึ่งในวาระพิจารณาคือคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยกรณีที่รัฐสภาอ้างข้อบังคับการประชุมรัฐสภานะคะข้อ 41 ตีตกญัตติการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์โหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่2นั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่เที่ยงนี้รู้ผลค่ะโดยศาลจะออกเพรสนั่นเพราะว่าเช้านี้นะคะศาลพิจารณาเรื่องนี้เป็นวาระแรกค่ะโดยแนวทางการวินิจฉัยศาลก็บอกว่ามี2แนวทางค่ะคือไม่รับคำร้องกับรับคำร้องค่ะและหากรับคำร้องแล้วจะสั่งหรือไม่สั่งชะลอการโหวตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ซึ่งวิเคราะห์แนวทางแนวโน้มความเป็นไปได้นะคะศาลอาจจะไม่รับคำร้องค่ะนั่นเพราะว่ามีข้อมูลจากศาลว่าข้อบังคับนี้นะคะศาลเคยได้พิจารณาตามร่างมาแล้วว่ามีส่วนไหนขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่เพื่อให้แก้ไขก่อนประกาศบังคับใช้ค่ะอีกเหตุผลหนึ่งก็เป็นเรื่องของการดำเนินการประชุมของแต่ละสภาเองนั่นแหละค่ะไม่ก้าวก่ายเช่นเดียวกันกับวิธีพิจารณาของศาลหรือหมายถึงเป็นการดำเนินการในสภาเองทั้งนี้หากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะผู้ถูกเสนอชื่อและได้รับผลกระทบหรือเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงนะคะเป็นผู้ยื่นเรื่องเองตามกฎหมายก็เป็นไปได้นะคะที่ศาลอาจจะรับเรื่องไว้พิจารณาค่ะ และหากผลออกมาเป็นอย่างไรนะคะนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาก็จะนัดฝ่ายกฎหมายหารือค่ะเพื่อกำหนดวันประชุมโหวตนายกรัฐมนตรีนะคะพร้อมกับสั่งให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาข้อกฎหมายและข้อบังคับการประชุมรัฐสภาในการเปิดทางให้นายเศรษฐาทวีสินค่ะในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยมาแสดงวิสัยทัศน์ค่ะและก่อนที่จะกำหนดวันประชุมนะคะก็จะเชิญวิปสวรวมถึงสสแต่ละพรรคมาหารือกันก่อนเนื่องจากยังคงมีญัตติด่วนด้วยวาจาค้างอยู่ของนายรังสิมันต์โรมค่ะสสพรรคก้าวไกลเสนอไว้ ค่ะขณะที่นายวรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลสสพรรคเพื่อไทยก็เปิดเผยนะคะว่าก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรี1วันค่ะพรรคการเมืองจะหารือการเรื่องของการจัดสรรโควต้าครม.ให้แล้วเสร็จนะคะและก็มั่นใจนะคะว่าหากพรรคเพื่อไทยนะคะไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้พรรคอื่นก็ไม่สามารถจัดตั้งได้ค่ะส่วนการรวบรวมเสียงของพรรคเพื่อไทยในตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะนิ่งแล้วนะคะได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรแล้วส่วนการโหวตนั้นนะคะก็ต้องติดตามกันค่ะว่าจะมีการส่งสัญญาณไฟเขียวไปยังสวสายไหนหรือว่าสายของบิ๊กป้อมหรือไม่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ